โอเค สวัสดีครับผมสหายดนตรี music ครับ ว้าว เสียงดีมาก <laughs> โอเค อยู่กับ Yamaki นะครับผม ผมได้ Yamaki มาตัวหนึ่งสวยมากเลยตัวนี้ เนี่ย ผมให้ดูลายไม้ข้างหลังก่อน นี่ ลายไม้โหดมาก <laughs> สวยเลย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งเสียงแป๊บนึงนะ บางทีกีตาร์มันขึ้นสายใหม่ๆ บางทีเสียงมันก็อาจจะยังมีเพี้ยนอยู่นะครับผม เป็นบางสาย เป็น <coughs> ธรรมชาติของกีตาร์ <coughs> เจ็บคอยังไม่หายเลย <laughs> วันนี้ผมลุยงานแพ็ค2คนกับแฟน จริงๆมันต้องส่ง 24 ตัว แต่วันนี้จัดส่งได้เต็มที่แค่ 10 ตัวเท่านั้น ตามที่ผมลงไว้ให้ในเพจนะเอาออเดอร์ของเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวส่งให้เอาออเดอร์ของวันนี้ส่งให้เป็นพรุ่งนี้นะ แล้วก็อันนี้แจ้งไปก่อนว่าวันพุธพฤหัสศุกร์ผมไม่อยู่ 3 วันนะครับผม ใครชอบตัวไหนอยากจะสั่งตัวไหนก็ มัดจำหรือโอนยอดไว้ ผมน่าจะส่งของอีกทีน่าจะเป็นประมาณวันเสาร์นะครับผม อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้หน้าเพจด้วย โอเค ผมมี Yamaki อีกตัวหนึ่งรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ว่ามันเขียนว่า 120 น่าจะเป็นรุ่น 120 หรือเปล่า บางทีกีตาร์เก่าๆ ปีลึกๆ ผมก็เข้าไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> กีตาร์มันเยอะนะครับผม โอเค Yamaki เดี๋ยวผมจะลงให้ว่าเป็นรุ่น 120 แล้วกันตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูงานก่อน สวยมากเลย ผมให้ดูไล่จากหัวก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เป็น Indian rosewood สวยมาก ลูกบิดเป็นเหล็กครอบนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> คอ สภาพดีเลยตัวนี้สภาพสวยนะครับผมอาจจะมีพวก ช้ำเล็กๆน้อยๆทั่วไปธรรมชาติของกีตาร์มือสองหลายสิบปีได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มเลยที่สำคัญนี่ลายไม้โหดมากนะครับผม แต่ที่ก็เป็นพวก ขนแมว ตำหนิไม่เยอะตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดราคาให้สวยๆเลย ข้างหลังนี่สเปคคล้ายๆ351เลยตัวนี้ โอเคข้างหน้าสวยเลยสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์ 10นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้ทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังพอดีนะครับโอเคทีนี้เรามาฟังเสียงกัน วงเล่าหาไว้ได้เลย แจ๋ว กีตาร์พวกนี้ผมแนะนำให้นะ ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนสายใหม่นะ สายที่ผมใช้ให้จะเป็นสายเทียบธรรมดาสาย Gibson เทียบธรรมดาทั่วไปนะครับผมไม่ได้ใช้สายแพง คือจริงๆ ถ้าเราอยากให้เสียงกีตาร์ดีๆใช้ไปเลย D'Addario ของแท้ทุกวันนี้ก็200กว่าบาทเองของแท้นะ อย่าไปเล่นของก๊อปคือถ้าราคาที่แบบสูงๆขึ้นอีกก็อยู่ประมาณ 600-700 เรื่องเสียง สายกีตาร์ก็มีผลกับเสียงเหมือนกัน เสียงสายกีตาร์ดี เสียงกีตาร์ก็ดีนะครับผม Elixir ก็ได้นะครับผม ลองหาใช้ดู อันนี้ผมจะใช้เป็นสาย standard ทั่วไป โอเค ตัวนี้สภาพดี ผมเอาแค่ 3,800 พอ ตัวนี้ท่านใดสนใจก็พร้อมปิดได้เลย 3,800 นะครับผม Yamaki นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ว่า Yamaki 120 ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่น 120 หรือเปล่า เพราะมันมีตัวเลขสีดำๆอยู่ 120 ปกติ Yamaki มันจะเขียนว่า YW20 อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ สวยนะ ขายได้ไปคุ้มเลย ตัวนี้อยู่ไม่นานนะ ผมแจ้งไว้ก่อน ราคานี้ จริงๆ สเปคมันอ่ะ 4-5 พันเลยนะตัวนี้นะครับผม โอเค ท่านใดสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอในเพจในกลุ่ม ทักแชทส่วนตัวเลย ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม พลาดเสียดายเลยตัวนี้ Yamaki น่าเล่นมากนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากอีกตัวหนึ่งนะ ขอบคุณครับ